กระดอง <laughs> เฮ้ยผลงานเรามาแล้ว
ย
น้องตะมุตะมิ เผลอไม่ได้นะพ่นน้ำด้วยในตัวนี้ แล้วก็
ปลากระบอกเยอะมาก
เอาไอ้นู่นไหม
ยุยยุยยุย อุ้ยมันขุยตัวเยอะขนาดนี้นี่ ไม่เคยนะตัวนี้
รถถังฮะ
โอ้กระดองใหญ่ฮะ
ตกที่ไหนหรอครับ
แหลมแดงฮะแหลมแดง โอ้ใหญ่อะน่าจะโลกว่านะเนี่ยเห็นไหมนะ โอ้ใหญ่ ว่ายน้ำ น่าจะไหวไหว อุ้ยทั้งน้อย
หน่อยจริง
โอ้ยความความน่ารักนี่ให้เต็มสิบเลยนะครับ ถังน้อยของแท้ อ้วน เอา เรียบร้อยเกมลบนี่
ปลาจะเยอะไหม
นี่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  เอ้ย ตัวที่สามโอ้ยนี่ใส่เยอะวะ
นี่เราก็ไม่อยากกินเลยนี่
ไอ้ใส่เยอะวะ
เราก็ไม่เหรอ
นี่
กระดองครับ
ไอ้ไส้เนี่ยจับอยู่เลยนะ ยอมรับจริง
ดูนั้น
ดู เอาไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว ดูดิน้องเอล เห็นไหมพี่สู้เขาได้แล้วเนี่ย <laughs> นี่นักว่ะ
น้ำมันเลยนะ
ต่อวิ่งยังไม่นักว่ะ เลยเลย
เหลือไส้นี่
เออ
มาแล้ว
จริงๆเลยนี่จะ
เฮ้ยเกือบไปเกือบ
ไอ้เนี่ย
หวังไงดีนะไซเนี้ยผลนะรถถัง
ตั้งกับเตอร์ไม่ นี่ผมก็ได้
อุ้ยหยกไม่ขึ้น
อืมมาแล้วตัวที่สอง่สอง
อา
เออนี่ไส้ใหญ่คือมายิดนะ
เออ
เลยติดขันนี้แล้วนี่
ต้องไว้ดีนะ
นี่ครับ
เออนั่นนะ
ดีนะลู เกือบเกือบเกือบ
ดีดีรูเลี้ยม
รู้เลี้ยมเลยรู้เลี้ยม
เรื่อง
ปังมาก
นี่น้องแอลโชว์สาวหน่อย
โจร
น้องแอลเนี่ย
ผมตามมาเลยมั้ย ตามเอง
สองตัว